รีวิวคู่นี้กัน Asics Cumulus 27 ครับเพื่อนๆครับ จะเป็นยังไงบ้างเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลย Cumulus 27 ครับ ตึงตึงตึง Cumulus 27 Cumulus แปลว่าก้อนเมฆครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ Feeling เขาบอกมาอยู่แล้วว่ามันจะต้องนุ่มสบายแน่นอน เพราะเป็นก้อนเมฆไง <laughs> จุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ Cumulus 27 นะครับ คู่นี้เป็นรองเท้า Daily Trainer สาย support ตัวรองรองลงมาจากเจ้าคู่นี้ครับ Nimbus 27 Nimbus คือตัวท็อป 6,500 บาทนะครับ รองลงมาก็คือตัว Cumulus ครับ 27 ราคา 5,200 บาทนะครับเพื่อนๆครับ จุดเด่นโฟมเป็น FlyteFoam Blast Plus นะครับ บวกกับ Pure Gel FlyteFoam Blast Plus ชั้นตรงนี้นะ นี่ และมี Pure Gel ที่บริเวณส้นเท้า แต่ไอ้ตรงชั้นล่างตรงนี้ที่มันถูกขีดเส้นไว้เนี่ยครับ ตรงนี้มันเป็น outsole ชื่อว่า Fluid Line Fluid Line outsole นะครับ เห็นไหม คือ outsole มันเป็นแบบเหมือนเป็นโฟมอีกชิ้นหนึ่งอะเต็มเต็มแผ่นมาเลยนะครับ นี่เพื่อนๆลองดู นี่นะครับ ถัดมานะครับ หน้าผ้าเป็น Engineer Mesh นะครับ มีความเหนียวแน่นทนทานนะครับ แล้วก็ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับ ส่วนบริเวณรอบข้อเท้าตรงนี้บุนุ่มนะ แล้วก็มี pull tab นะเอาไว้ช่วยในการสวมใส่ให้สะดวกสบายง่ายขึ้นด้วยนะครับ heel counter ตรงนี้ก็แข็งแรงดีนะครับ เป็นรองเท้า Daily Trainer ก็ต้องเสริมความแข็งแรงแบบนี้แหละนะครับ โอเค จุดเด่นหลักๆของ Cumulus 27 ก็ประมาณนี้แหละครับ น้ำหนักของคู่นี้นะครับอยู่ที่ 272 กรัมในขนาด 10 US นะครับ ส้นเท้าจะสูงที่ 38.5 หน้าเท้าสูงที่ 30.5 drop อยู่ที่ 8 ครับ ราคาขายคือ 5,200 บาท ไปฟังความเห็นของผมกันนะครับว่าใส่คู่นี้ Cumulus 27 แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเชิญเลยครับ
โอเคครับเพื่อนๆครับทดสอบเรียบร้อยสำหรับ Cumulus 27 นะครับรองเท้าตัวรองรองลงมาจากตัว Nimbus Feeling เป็นยังไงบ้างนะครับเอาเรื่องการสวมใส่ผมใส่ที่ 28 เซน 10 US นะครับเท้าผมยาว 26.5 ผมเผื่อมา 1.5 เซนผมใส่สบายนะครับหน้าเท้าขยับนิ้วเท้าได้สบายๆบริเวณนิ้วโป้งนิ้วก้อยไม่รู้สึกถูกบีบรัดไม่มีนะครับหลังเท้าก็โปร่งดีนะแต่ก็เหมือนรองเท้าวิ่ง Daily Trainer ทั่วๆไปแหละมันก็ไม่ได้โล่งมากนะและด้วยแพลตฟอร์มของรองเท้าที่กว้างนะครับทำให้เรานั้นยืนได้ แบบเต็มๆนะครับอยู่บน Cumulus 27 นะครับส้นเท้าก็กระชับดีนะครับบุโฟมที่บุนุ่มบริเวณรอบข้อเท้าก็ช่วยกระชับเท้าเวลาวิ่งได้ ผมเร่งความเร็วขึ้นมาก็ยังติดเท้าดี ไม่มีปัญหาเรื่องส้นหลุดนะครับผมใส่ตรงไซส์บวก 1.5 เซนนะบอกเพื่อนๆย้ำกันอีกทีนั้นเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสนใจคู่นี้อยู่นะครับเล็งไว้อยู่เนี่ยก็ลองเผื่อแบบผมก็ได้ หรือจะเผื่อแค่ 1 เซนเหมือนที่คุ้นเคยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่วิ่งระยะไกลๆบวกมา 1.5 ก็โอเคสบายใจหน่อยไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาที่เท้าเราขยายนะ โอเค ทีนี้มาต่อกันที่ตัวโฟมบ้างนะครับ feeling ของโฟม FlyteFoam Blast Plus บวกกับพื้น outsole นะครับพื้น outsole ที่ชื่อว่า Fluid Ride นะครับมันก็ให้ feeling ที่แปลกดีไม่เหมือนกับตัว Nimbus นะ Nimbus ก็จะเป็น FlyteFoam Blast Plus Eco บวก Pure Gel นะคู่นี้ FlyteFoam Blast Plus บวกกับ Pure Gel เหมือนกัน แล้วก็มี outsole เป็น Fluid Ride นะครับ feeling ก็จะต่างกันแล้วผมรู้สึกได้สัมผัสได้เลยถึงความนวลนะมันไม่ได้นุ่มเหมือนกับตัว Nimbus ที่แบบนุ่มมาก เหยียบลงไปแล้วก็โอ้โหกดถึงพื้นได้เลย แล้ว feeling ใส่คือนุ่มตลอดทาง แต่คู่นี้จะแน่นขึ้นมาหน่อยนะครับ ออกเป็นแน่นๆนวลๆหน่อยหนึ่งมันไม่ได้นุ่มเหมือน Nimbus ย้ำกันอีกทีไม่ได้นุ่มเหมือน Nimbus นะครับ คู่นี้เป็นคู่รอง เพราะนั้นอาจจะลดสเปคลงมานะครับ ก็ใช้ FlyteFoam Blast Plus เฉยๆไงไม่ได้ Blast Plus Eco แต่ feeling ของโฟมคือแน่นและนุ่มนะครับแน่นนุ่มไม่ได้แน่นกระด้าง ไม่ได้แข็งกระด้าง แต่เป็นแน่นๆแบบนุ่มๆนะ ถ้าวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยผมคิดว่ามันทำความเร็วได้ง่ายกว่า Nimbus ถ้าจะแนะนำว่าคู่นี้เนี่ยมันเหมาะกับใครนะครับสำหรับตัว Cumulus 27เนี่ยด้วย feeling โฟมแบบนี้นะครับเป็นโฟมแบบแน่นๆ นุ่มๆนะครับไม่ได้นุ่มจนเกินไปจนยวบอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้างมาก มันก็อยู่ตรงกลางตรงกลางๆ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้รองเท้าแบบ Daily Trainer นะครับ วิ่ง pace สักประมาณ7นะแล้ว6นะครับแล้วอาจจะขยับขึ้นมาเป็น pace 5บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าวิ่งแบบพวก Tempo pace 5 pace 4อย่างเงี้ยผมคิดว่า Cumulus เนี่ย พอจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้ แล้วก็ด้วยน้ำหนักของตัวมันเองนะครับประมาณ 270 กรัมนะครับซึ่งเบากว่าตัวของ Nimbus เนี่ยเวลาที่เราทำความเร็วขึ้นมา อย่างเช่นไปซ้อมพวก Tempo อย่างเงี้ยมันก็จะช่วย ลดภาระของเท้าของเราได้ ดีกว่าใส่ Nimbus นะครับโอเคก็เป็นความเห็นของผมกับรองเท้าคู่นี้ Cumulus 27 นะครับเพื่อนๆครับ ก็เหมาะกับใครก็คือ Daily Trainer เลยนะไม่ได้มีงบสูงจนถึงขั้นไป Nimbus แล้วก็ไม่ได้อยากนุ่ม ไม่อยากได้รองเท้านุ่มแบบ Nimbus นะครับก็ต้องเป็นคู่นี้แหละ Cumulus 27 นะครับทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งคู่ครับเพื่อนๆครับที่ราคาพอๆกันเลยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกรู้ไหมรุ่นไหน Nova Blast 5 ไงครับ ราคา 5,200 เหมือนกันกับ Cumulus เหมือนกันเลยนะครับ ราคาเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ สเปคเนี่ย Cumulus 27 เนี่ยใช้ FlyteFoam Blast Plus ใช่ไหมครับ บวกกับ Pure Gel นะครับ ส่วนของเจ้า Nova Blast 5 เนี่ยใช้ FlyteFoam Blast Max นะครับ เป็นโฟมใหม่นะครับ เทียบกันแล้วเนี่ยน้ำหนักก็ต่างกันแหละ ตัวของ Nova Blast 5 เนี่ยจะเบากว่านะครับ อยู่ที่ 267 กรัมในขนาด 10 US Cumulus อยู่ที่ 270 กว่า 272 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 272 กรัม ก็ต่างกันประมาณสัก 5-6 กรัมแล้วนะครับ โฟมก็จะต่างกันด้วยนะครับ ตัวของ Cumulus เนี่ยโฟมจะต่ำกว่า ส้นเท้าเนี่ยสูง 38.5 แต่ตัวของ Nova Blast 5 เนี่ยครับส้นเท้าจะสูงที่ 41.5 นะครับ แต่ drop เท่ากันเลย drop 8 เท่ากันเลยนะครับ เพราะนั้นเป็นตอนที่ใส่ 2 คู่นี้เนี่ยเวลาเทียบกันเนี่ย ตอนนี้ผมก็ใส่อยู่นะ 2 คู่เทียบกันนะครับ feeling ของตัว Nova Blast 5 เนี่ย มันจะรู้สึกว่าใส่รองเท้าแล้วสูงกว่าตัวของ Cumulus 27 แล้วก็โฟม FlyteFoam Blast Max เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยครับว่ามันให้เรื่องการตอบสนองได้ชัดเจนมากๆ ดีกว่าตัวของ Cumulus 27 นะครับ มันชัดกว่าเยอะ เวลาที่วิ่งเร่งความเร็วขึ้นมาเนี่ยตัว FlyteFoam Blast Max เนี่ยมันให้การตอบสนองที่ชัดกว่านะครับ ช่วยส่งเราไปข้างหน้าได้ง่ายกว่านะครับได้ดีกว่าตัวของ FlyteFoam Blast Plus แล้วก็ผสมกับ Pure Gel อันนั้นมันจะออกไปทางนุ่มแล้วก็ support เลย ถ้าเทียบกันระหว่าง 2 คู่นี้ราคาเท่ากันนะครับ 5,200 เท่ากัน ถ้าอยากใส่เพื่อ tempo เร่งความเร็วขึ้นมาหน่อย ชอบเวลาวิ่งแล้วเด้งๆหน่อยนึงเนี่ยก็ต้องเป็น Nova Blast 5 แต่ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะครับ เน้นแบบวิ่งแล้วก็เอาแบบ easy นุ่มๆนะครับสบายๆ แต่ก็เร่งความเร็วได้ด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักก็ถือว่ายังเบาอยู่นะแล้วก็ ไม่ได้นุ่มจนเกินไปนักเนี่ยตัว Cumulus 27 ก็ช่วยตอบโจทย์ตรงนั้นได้เช่นเดียวกัน ทำไมเขาทำรองเท้ามา มัน segment มันเยอะอะคือรองเท้ามันแตกแยกย่อยเยอะมากเลย ผมรีวิวผมยังต้องพยายามหาจุดต่างของมันให้ได้นะเนี่ยก็ได้มาแล้ว เพราะว่าทั้งบริเวณ upper เอยรอบข้อเท้าเอยนะครับ ภายในของรองเท้าทุกอย่างเนี่ย มันไม่ได้ต่างกันเลยนะ Cumulus 27 กับตัว Nova Blast 5 เนี่ยผมใส่ 2 ข้างไม่ได้ต่างกันเลยครับ ใส่ไซส์เท่ากัน 10 US เท่ากันนะครับ เท้าผมยาว 26.5 ใส่ 28 เนี่ย ขยับเท้าข้างในอะไรข้างในเหมือนกันหมดทุกประการ แต่ feeling โฟมที่ต่างกัน ความสูงของโฟมที่ต่างกันนะครับ ผมคิดว่ามันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแหละ ถ้าลองเทียบกันแล้วเนี่ยใส่แล้วชอบ feeling ของคู่ไหน อยากได้นุ่ม อยากได้แน่น ไม่ต้องตอบสนองเยอะหรอก ก็ต้องเป็น Cumulus 27 แต่ถ้าเกิดว่าโอ้ยฉันอยากให้มันเด้งๆแรงๆหน่อย เอาไปซ้อมทำความเร็วแล้วจะสนุกขึ้น ก็ Nova Blast 5 น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ ก็เป็นความเห็นของผมนะครับ กับรองเท้าคู่นี้ Asics Gel Cumulus 27 ครับเพื่อนๆครับ
โอเคมาสรุปอีกสักนิดนึง สเปคของคู่นี้นะครับ ส้นเท้าสูง 38.5 นะครับ หน้าเท้าสูงที่ 30.5 drop อยู่ที่ 8 นะครับ ราคาอยู่ที่ 5,200 บาทนะครับ น้ำหนัก 272 กรัมในขนาด 10 US ครับ เพื่อนๆครับ นี่คือหน้าตาของ Cumulus 27 มีหลายสีนะ แต่ผมเลือกสีนี้มาเพราะเป็นสีขาวสวยงามดี สีขาวแต่โลโก้มันจะออกเป็นสีเหลืองหน่อยนะครับ สีครีม สีครีมไม่เหลือง สีเป็นสีครีมนะครับ ก็ตัดกันดูเรียบร้อยดีนะครับ ถ้าเป็นขาวล้วนเลยก็ไม่ไหวไง แต่มีสีตัดแบบนี้ค่อยดูดีหน่อยนะครับ คู่นี้ก็ น้องโป้งสนับสนุนมาให้นะครับ ร้าน Run to Paradise ใครสนใจก็แวะไปหาน้องโป้งได้ที่ร้านนะครับ ดูตรง หลังห้าง Paradise Park สวนหลวงร9ศรีนครินทร์ครับเพื่อนๆครับส่วนใครที่อยากได้รองเท้าที่ท็อปกว่านี้นะครับก็ต้องแนะนำคู่นี้เลย Nimbus 27 ครับแต่น้ำหนักคู่นี้จะหนักกว่าหน่อยนะ303 กรัมในขณะที่เจ้าคู่นี้อยู่ที่272 กรัมก็ต่างกันประมาณ30 กรัม โฟมหนาขึ้นความนุ่มสบายมากกว่าแต่น้ำหนักก็มากกว่าด้วยนะครับทีนี้อยากฟังความเห็นของเพื่อนๆบ้างครับว่าใครใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้บ้าง Cumulus 27 นะครับคู่นี้ถือเป็นคู่รองท็อปนะแต่ผมว่าคุณสมบัติก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับใครใส่รองเท้าวิ่งตระกูล Cumulus ของ ASICS บ้างช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับว่าเคยใส่รุ่นไหนมาแล้วมีความเห็นอย่างไรกับรองเท้า Cumulus บ้างนะครับหรือใครใส่รุ่นนี้แล้ว27ออกมันเพิ่งออกนะอาจจะยังไม่ซื้อกันนะ26ใครใส่แล้วบ้างคอมเมนต์บอกกันทีนะครับอยากรู้นะครับ แต่รุ่นนี้ผมว่า27ปรับมาก็ดูดีขึ้นนะผมเคยมีรุ่น25มันก็ดูสวยแหละแต่มันไม่สวยเท่านี้ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเขาปรับมาให้ดีไซน์ของชั้น midsole อะไรพวกนี้มันดูสวยขึ้น ถ้าเทียบกันกับรุ่นเดิมในรุ่น25นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาดีไซน์ออกมาได้ดีทีเดียวนะน่าจะถูกใจใครหลายๆคนละครับอยากฟังความเห็นของเพื่อนๆบ้างเหมือนกันนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับรองเท้ารุ่นนี้ Cumulus 27 จาก ASICS นะครับและสุดท้ายย้ำกับเพื่อนๆเสมอๆว่า และเพื่อนๆจำได้ครับว่าผมบอกเพื่อนๆไว้ว่าอย่างไรครับไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ และทุกครั้งผมจะบอกกับเพื่อนๆเสมอๆนะครับว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคู่นี้ หรือคู่นี้ก็ตามนะครับแต่มันจะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณนะครับลาทุกคนไปแล้วนะครับสวัสดีครับ